สวัสดีค่ะ มาสำรวจป่าเห็ดอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศานะคะ อันนี้ก็คือทบมูรกลาค่ะ คือมันยังไม่แก่นะ แต่ว่าเวลาอากาศร้อนอากาศดีสำหรับคน เห็ดก็จะโดนแดดเผาค่ะ แบบนี้ แต่ก็เอาได้ค่ะ เราก็ตัดไอ้ส่วนที่มันโดนแดดเผาจนดำเนี่ยออกนะ ที่เหลือก็กินได้ค่ะ มาซ้ำป่าเก่า เห็ดเริ่มแห้งค่ะ กระเป๋าอยู่ตรงนั้น ถุงย่าม ถุงหิ้ว เมื่อกี้ก็เดินสำรวจก่อนค่ะ เพราะว่ากะว่าถ้าไม่เจอเห็ดก็ไม่ถ่าย เห็ดเริ่มแห้งค่ะ โอ้โห โชคดีมากมาวันนี้ ถ้ามาช้ากว่านี้ก็ไม่ทันค่ะ ไม่ทันการค่ะ ดอกพี่ใหญ่อยู่ตรงนี้ ดอกนี้ใหญ่นะ เกิดอยู่ตรงซอกหิน ขดขึ้นมาแบบขดๆอ่ะ นี่ค่ะ สามดอกค่ะ จุดนี้ สี่ดอกค่ะ ยังเล็กอยู่ แต่เริ่มแห้ง เพราะว่าฝนไม่ตกก็เก็บเลยค่ะ มันไม่โตแน่ๆ แล้งแบบนี้ไม่โตแน่ๆ ก็เก็บเลย นี่เริ่มแห้งเห็นไหม ที่ยอดหมวกเริ่มแห้ง สี่ดอก อุ้ย ตรงนู้นมีอีกดอกนึง แป๊บนึง ใส่ถุงก่อน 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 ตรงนี้มีอีกดอกนึง เอาพอละสายตา ละสายตาปุ๊บ มองไม่เห็นละ อ๋อ นี่ไง เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ เออ ดอกนี้สดค่ะ สด แต่ก็เก็บละ ไม่เก็บวันนี้เดี๋ยวแห้งแน่ๆ มันไม่ได้โตหรอก เพราะว่าอากาศจะดีแบบนี้ไปทั้งอาทิตย์ค่ะ ก็คือมันจะมีแดด แล้วก็อุณหภูมิก็ร้อนประมาณ ยี่สิบ องศา ยี่สิบ องศาไปทั้งอาทิตย์ เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานนะคะ เมนูแกงส้มผักกูดใส่เห็ดใส่ปลาค่ะ ปลานี่เป็นปลาสำเร็จรูปซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ปลาแช่น้ำมาค่ะ ปลาซาดีนแช่น้ำ พริกแกงก็เป็นพริกแกงสำเร็จรูปนะคะ พริกแกงส้มสำเร็จรูปมาเติมกะปิ เติมน้ำมะขาม เติมน้ำปลา แค่นี้ก็แซ่บละค่ะ